ธรรมชาติดีครับผม คนส่วนใหญ่ก็จะมานั่งปิกนิกแถวนี้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาทำภารกิจนี้ครับ หน้าฝนเนาะ ฝนตกเยอะ จะทำให้น้ำเกาะตามกระจก ตามชิลหมวกกันน็อก มันทำให้ไม่ปลอดภัยในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ เป็นน้ำยาเคลือบกระจกนะครับจะเป็นกระจกมอเตอร์ไซค์นะครับ แบบนี้ หรือจะเป็นกระจกหมวกกันน็อก กระจกหมวกกันน็อกก็คือชิลตัวนี้ เห็นปะเออ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาฉีดแล้วก็ลองเอาน้ำมาราดดูนะว่ามันจะน้ำเกาะไหม อันนี้คือก่อนที่เราจะฉีดสเปรย์เคลือบกระจกนะครับ เรามาลอง test น้ำก็คือเห็นไหมครับ น้ำมันเกาะ เราจะทำความสะอาดแล้วก็ฉีดสเปรย์ลิปิตูนะครับลิปิตูสเปรย์ฉีดเคลือบกระจก แล้วก็จะเช็ดเงาเลย สุดยอด เรามาลองเทน้ำที่เราในบริเวณกระจกนี้ที่เราเคลือบเงาไปแล้ว เห็นไหมครับ น้ำไม่เกาะเลย แจม ทีนี้เราจะมาขัดฝั่งนี้นะครับ เราจะฉีดใส่ผ้าก็ได้นะครับ ขัดให้ทั่วนะครับ เรามา test กับหมวกกันน็อกเราจะฉีดชิวหน้าก่อน เรามาลองเอาน้ำราดกับหมวกกันน็อกดูนะครับ ว่าน้ำมันจะเกาะไหม ว้าว เจ๋งอยู่นะครับ เห็นไหม น้ำไม่เกาะเลย นี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับลิปิตู อันนี้เป็นการไล่น้ำออกจากกระจก ปลอดภัยในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์นะครับ ตัวนี้เลย ใครสนใจสามารถกดที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับ